สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ pinztv นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับปกตินะครับเราใช้แอปพลิเคชัน Messenger นะครับ เราจะใช้วิธีการนอกจากที่จะพิมพ์ข้อความนะครับ เราอาจจะส่งเป็นสติกเกอร์นะครับ หรืออิโมจินะครับ ปกติเราจะส่งเป็นอิโมจิปกติทั่วไปนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะลองส่งดูนะครับ ผมจะเข้าสัก Messenger หนึ่งนะครับ เราก็อาจจะส่งเป็นอิโมจิแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่ามันไม่มีเสียงนะครับ มันธรรมดาธรรมดาเกินไปนะครับ เดี๋ยววิธีนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการส่งอิโมจิแบบมีเสียงนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับไปอัปเดต Messenger เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ถ้าเป็น Android ก็คือใน Play Store นะครับ ถ้าเป็น iOS นะครับ ก็จะเป็น App Store นะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมทำการอัปเดตนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะใช้ได้ทันทีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ปกติถ้าเราจะเลือกเป็นติ๊กเกอร์เป็นอะไรอยู่ข้างบนนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะส่งเป็นอิโมจิแบบมีเสียงนะครับ เราก็ต้องเลือกตรงที่รูปลำโพงนะครับ ตรงด้านขวาสุดนะครับ แล้วเราก็ทำการเลื่อนลงด้านล่างนะครับ มันก็จะมีอิโมจิต่างๆนะครับ มากมายนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะทดลองฟังก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่น
Friends don't lie.
It's beginning to look a lot like Christmas.
I'm crazy, but you like that.
โอเคนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับในการเสียงในการเลือกนะครับ เลือกอิโมจิที่มีเสียงนะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมเลือกที่แบบพอใจจะส่งว่าอันนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็ทำการกดส่งนะครับ ฟึบ อย่างนี้เลยนะครับ
I'm crazy, but you like that.
นี่ปลายทางก็สามารถที่จะฟังเสียงได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมก็จะกดส่งนะครับ เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกอีกนะครับ อย่างเช่น
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ผมก็จะกดส่งนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการส่งอิโมจิแบบมีเสียงนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะลองไปใช้ดูนะครับ ไปใช้งานดูนะครับ เพิ่มอรรถรสในการสนทนาของเรานะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช anel ผมด้วยนะครับ pinztv นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ